ตัวนี้เหรอของแปลก อ๋อแปลกตรงเขาใช่ไหมคะเนี่ย
เขา
อ๋อเขาเขาแปลกเนาะ อืมสูงป่ะ
แม่ลูก
สูงประมาณเท่าไหร่ร้อยยี่สิบแปด
ไม่ถึงแล้วร้อยยี่ห้ามั้งอยู่แล้ว
อ่า เออ ประมาณร้อยยี่สิบห้าหรอ อ๋อ
สามเก้าห้าร้อย
เท่าไหร่อ่าตัวนี้อ่ะมาดูหน้าดูตาเขานะเขาเขาจะเป็นเขาค่อนข้างแปลกนะทำไมเขาเขาโยกได้อ่ะ เหมือน
มันมันมันธรรมชาติมัน
อ๋อธรรมชาติจะโยกได้อย่างนี้หรอมันไม่แน่นหรอ
เออไม่ ไม่แน่นไม่หลุด
ไม่แล้วไอ้ที่เขาไอ้ตรงเนี่ย
มันมีมันมี อย่างแน่นก็มี
เอออันนี้ไม่แน่นเลยเนาะเหมือนจับโยกได้ด้วยโอ้
ไม่ถ้าเขางอส่วนส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้
มันจะเป็นโยกได้หรอโอ้ แต่ถ้าว่าตั้งขึ้นนี่มันจะแน่นปึกเลยเนาะเออเนี่ยอันนี้ก็ให้ดูนะคะนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งอ่ะชุดนี้ขายยังไงคะเนี่ย
เนี่ย สามหมื่นเก้าห้าร้อย
สามหมื่นเก้าห้าร้อยเป็นราคาร้องนะคะอ่าลูกลูกตัว
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นะคะลูกตัวผู้
อืม
เขาค่อนข้างจะอ้วนเนาะอ้วนท้วนดีผิวเนียนดีเนาะ
แม่ มีท้องอีกหรือยังเนี่ย
ท้องมี
ประมาณสักสามเดือนนะท้องอ่ะ
ท้องสามเดือนอีกอ่า
เขาว่าท้องสามเดือนเนาะประมาณนั้นนะคะอ่าท้องสามเดือนเพราะว่าอ่าลูกเขาโตแล้ว
ท้องสามเดือน อ่าซื้อสองได้สามไปเลย
อ่าเป็น เนี่ยเป็นลูกผู้
เอาไปลุ้นเอาเอาไปลุ้นเอา
อืมซื้อสองได้สาม
ซื้อไปก็ อ่าซื้อไปก็ได้ลุ้นอีก
ลุ้น
เขาจะเหมือนแม่ไหมทั้งนั้นเนี่ย
อืม จะเหมือนแม่จะมีเขายังไงจะยังไงนะอันนี้ลูกเขาก็ก็เขาขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ส่วนมากมันก็ไม่ได้เหมือนเหมือนแม่หรอกส่วนมากก็ขึ้นตามธรรมชาตินะ
เขาตั้งขึ้น เออ ธรรมชาติแต่ว่าส่วนแม่ของเขาก็จะเป็นเขาลงอ่าประมาณนี้นะเราก็ไปลุ้นเอานะคะซื้อไปก็ลุ้นเอานะคะราคาอยู่ที่สาม
อืม
เก้าห้า
สามเก้าห้า สามเก้าห้าราคาร้องต่อรองได้นะคะส่งฟรีไหมคะมีไหม
ถ้าไกลก็บวกค่าน้ำมันครับ
อะ
ถ้าไก่ก็บวกค่าน้ำมัน
ถ้าส่งไกลก็บวกค่าน้ำมันถ้าร้อยโลแทบไม่บวก
ไม่ อ่าเอาร้อยโลไม่บวกเนาะส่งฟรีร้อยโลเนาะอ่าส่งฟรีร้อยกิโลนะคะ ไกลกว่านั้นก็บวกค่าน้ำมันนะคะแต่พี่เข้าไป
ไหน
นี้เหมือนกันลูก
ส่งนะ อืมใครสนใจก็โทรมาหาอ่าพ่อตั้มได้เลยนะคะ
นะ ของทุกตัว
ท้องทุกตัวนะคะ <laughs> ตัวนี้ท้องสามเดือนด้วย
ตัวนี้ต้องสามเดือน
อ่ะ ใครสนใจก็โทรมาหาพ่อตั้มแกได้เลยค่ะ
พ่อตามเบอร์โทรอะไรนะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่
หกแปดสี่เก้า
หกแปดสี่เก้า
อ่าโอเคสนใจโทรมาเลยจ้า
อีก
อ่าแม่นี้อ่ะเรามาดูแม่นี้ต่อนะคะ
อ่า
อันนี้ก็ราคาเดียวกัน
เป็น ราคาเดียวกัน
สามหมื่นเก้าห้าร้อยเหรอ
เออสามเก้าห้าร้อยแม่ลูก
อันนี้แม่แม่นี่สูงเท่าไหร่กันเนี่ย
ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ
โอ้ยมันสูงกว่านั้น
เนี่ยสูงกว่านั้นอยู่
มัน
ร้อยสามสิบ
เอ้ยมันไม่ได้สูงร้อยยี่สิบห้าหรอก มันสูงร้อยประมาณร้อยสามสิบได้นะตัวเนี้ย
สูงร้อยสามสิบ
เออ สูงร้อยสามใช่ลูกตัวพ่ออ่า
ลูกตัวผู้
ตัวนี้มีตาแต้มแก้มจ้ำให้ด้วยนะ ใครที่ชอบตาแต้มแก้มจ้ำนะอ่องคอนะคะเขาก็มีนะ
ลูกประมาณตัวที่สามมา
ประมาณนั้น
อืม
โอ้ร้อยสามสิบกว่า
ร้อยสามสิบกว่าด้วย มันจะมาร้อยยี่สิบห้าอะไร โอ้ย
ร้อยสามสิบสอง
เออร้อยสามสิบสองนะคะเอาวัดให้ดูเลยร้อยสามสิบสองนะคะ ตัวนี้ อ่า ใครที่ชอบตาแต้มจะชอบขาวๆมีด่างมีอะไรพวกนี้นะคะ
แม่เปล่านั้นเอา
อ่าตัวนี้นะคะ เป็นอีกตัวนึงนะคะ
แม่นี่กับแม่นู้นเอาสองหมื่นห้าร้อยไป แม่นี่นะ
โครงสร้างเขายาวยาวแล้วก็ใหญ่ด้วย
แม่นู้นแม่ไม่ลิ้ม
หย่อนสองไม่ได้เหรอ
เนี่ยค่ะ
เมื่อกี้หนูซื้อมา
อ่าดูก้น
เมื่อกี้หนู
แล้วดูลูกเขา ลูกเขานะ
อืม
อ่า ลูกเขาก็ออกมาหน้าด่างหน้าขาวตาแต้มด้วยอ่ะ
อืมตาแต้มจำจำ
อ่า ตาแต้มแก้มจ้ำด้วยนะคะ อ่า ดูขาดูอ่องคอนะ มีนะคะ มีอ่องมี
นี่
เนี่ย มีหมดนะคะ มีหมดเลย
เหมือนจะเต็มตระกูลนะ
เออ มีเต็มเลยที่ที่สายพัฒนาก็อยากได้นะ
อืม
อ่า เนี่ยนะคะ แต่เป็นตัวผู้
แสดงว่า แม่นี้ให้ให้ลูกดี
อ่า แม่ลูกแม่นี่ส่งลูกดี ส่งลูกออกมาเหมือนแม่เลย
อืม
อ่า มีอะไรก็ออกมาเหมือนแม่เลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่สามหมื่นเก้า
เก้าพันห้าร้อย
เก้าพันห้าร้อยนะคะ
ราคาต่อรองได้
อ่า ต่อรอง
ส่งฟรีภายในร้อยกิโล
อ่า ส่งฟรีภายในร้อยกิโลนะคะ
ครับเกินร้อยกิโลไปก็คิดเป็นตามระยะทาง
คิดราคาตามระยะเออ ตามระยะนะคะ ใครสนใจก็โทรมาหาพ่อตั้มได้เลยนะคะ เผื่ออยากได้ อ่า ลดน้อยลดมากลดอะไรก็ว่าไปนะคะ
ครับทวนอีกรอบนะครับเบอร์โทรพ่อตั้มนะครับศูนย์หกสามหนึ่งหนึ่งสี่
จ้า
หกแปดสี่เก้าศูนย์หกสามหนึ่งหนึ่งสี่หกแปดสี่เก้า
จ้า สนใจโทรมาเลยจ้า อ่ะ เรามาดูตัวผู้อีกชุดหนึ่งนะคะ เป็น เป็นชุดนี้นะ ตัวผู้ ผู้ผิวเขาออกแดงๆเนี่ยนะ ตัวนี้เนาะ สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกเลยนะคะ ตัวนี้สูงมาก สูงใหญ่เหมือนกันนะคะ สูงใหญ่ อ้วนท้วนมากเลย แต่ผิวก็จะออกชมพูชมพูหน่อย เนี่ยนะคะ ควายกี่ปีคะลุง
สี่ปี
ประมาณสี่ปีเนาะ เออ สี่ปี ตัวนี้สี่ปี แล้วก็
สองเก้ามันจะไปสังทีเดียว
เออ สี่ปีนะคะ ควายสี่ปี อ่ะ เป็นตัวผู้นะคะ ตัวผู้ตัวผู้เลย นะคะ สูงร้อยสี่สิบบวกนะคะ ตัวนี้ อ่า ลุงแทนขายเป็นชุดนะคะ พร้อมตัวนี้นะคะ พร้อมตัวนี้เลย ตัวนี้ก็ สูงประมาณร้อยสี่สิบนะคะ สูงประมาณร้อยสี่สิบ ตัวนี้ค่อนข้างจะดำกว่าตัวนั้นนะคะ อืม ตัวนี้ดำนะคะ ก้นเขาจะออกตัดๆหน่อยนะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ตัวนั้นก็เหมือนกัน ขายยกชุดนะคะ สองตัวเลย
แปด แปดหมื่นเท่าไหร่นะแปดหมื่น
ถามถาม ถามแกใหม่ อืม ถ้าแยกเท่าไหร่ ยกเท่าไหร่
แปดสาม
อืม อ่า สองตัวนี้นะคะ ลุงแทนขายอยู่ที่แปดหมื่นสามนะคะ นะคะแปดหมื่นสาม
ถ้าแยก ถ้าแยกตัวตัวใหญ่ก็เท่าไหร่
หรือใครที่ไม่ไหวนะคะ อยากจะแยกนะคะ อ่า ลุงแกก็แยกให้นะคะ
แยกได้
เออแยกได้ แยกได้นะคะ อ่า ยกก็ได้ แยกก็ได้นะคะ ถ้า ถ้าแยกนะคะ ตัวนี้ให้เท่าไหร่
ตัวนี้สี่หมื่นสอง
อืม ตัวนี้สี่หมื่นสองใช่ไหมคะ อ่า แล้วตัวนั้นนะคะ
สี่หมื่นหนึ่งพันบาท
สี่หมื่นหนึ่งเนาะ เออ สี่หมื่นหนึ่ง ตัวนี้สี่หมื่นสองนะคะ ตัวนี้อาจจะตัวใหญ่กว่าตัวนั้นนะคะ ใหญ่กว่านะ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเยอะอยู่นะ
ก็เบอร์โทรก็ศูนย์แปดสี่
อ่า ศูนย์แปดสี่
แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
แปดเก้าห้าหนึ่ง
แปดเก้า แปดเก้าห้าหนึ่งนะคะ เบอร์ลุงแทนนะคะ ใครสนใจอยากได้ตัวผู้นะ ตัวผู้แบบนี้นะคะ เอาไปเลี้ยง เอาไปทำพ่อพันธุ์ หรือเอาไปทำ อ่า ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากได้ก็โทรมาหาลุงแทนได้เลยนะคะ ค่ะค่ะ ใครสนใจก็โทรมาหาลุงแทนได้เลยจ้า ควายน้อยปะเนี่ย ฮะ
ไม่
ไปยังไม่ถ่ายเคียวเลยไป
ฮะ
ขวบกว่า
ขวบกว่าๆใช่ไหม
อืม
ใช่
ควาย อ่า เรามาดูควายตัวนี้กันนะคะ เป็น เป็นควายอะไรนะแปลกๆเนาะ
อืม
อืม ตอยก็ไม่
ไปอดหญ้าอดหญ้าหลังคอก
โอ้ ขาดน้ำเลี้ยง <laughs> ควายขาดน้ำเลี้ยงเนาะ
ใช่ใช่
อ่ะประมาณนี้ อายุเขาประมาณปีกว่าเนาะ
มากกว่ากว่า
ดีกว่า
ปีกว่าๆนะ ยังไม่ถึงสองปีนะ เขาอาจจะขาดน้ำเลี้ยงไปหน่อยนะ อ่า ผอมนิดนึงนะคะ
ขายตามสภาพ
อ่า ขายตามสภาพนะ
อืม
<laughs> ขายตามสภาพ อันนี้เราขายตามสภาพนะคะอ่ะราคา
เนี่ย
ก็สูงประมาณเท่าไหร่นะ
อนาคตพ่อครับสูงประมาณ
ร้อยยี่เหรอ
ร้อย ไม่ถึงร้อยยี่ร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบเจ็ดเนาะ
อืม
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปด
อ่าร้อยสิบเจ็ด อ่า ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบแปด
อ่า
น้องเบอร์หนึ่งพันห้าร้อย
อืม เปิดหมื่นมา
ต่อรองได้ไหม
อืมต่อรองได้ครับนิดหน่อย
ต่อรองได้นิดหน่อย
ส่งฟรีมีไหมคะ
มีครับส่งฟรี
ประมาณไหนคะเนี่ย
ส่งฟรีหนึ่งร้อยโล
หนึ่งร้อยโลโอ้
ร้อยโล
ได้หนึ่งร้อยโลเลยนะคะ
เฮ้ยหนึ่งร้อยโลถึงไหนไม่น่าไปไหนถึงไหน
ก็นับเอาอะ <laughs> ก็นับเอาอะจะไปไหน <laughs> เออ
ไปพิษโลกได้อยู่นะเนี่ย
อ่าพี่โลก็ได้อยู่
นี่ลูกพ่อคุมฝูงครับอยู่
<laughs> อ่ะโอเค
ไหนครับพ่อเอาแบบไหน
อืมเออเลือกเอาเลยค่ะ
เอาแบบไหนฮะ
ในห้อย
อืม พี่หนุ่ม อ่ะ ใครสนใจตัวนี้นะคะ ราคาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทราคาต่อรองได้
หนึ่งพันห้าร้อยบาท ต่อรองได้
หมื่นพันห้าร้อย
อืมหมื่นพันห้าร้อยนะคะ
ตัวเนี้ย เอาไปใส่ถุงไว้
สนใจก็ติดต่อที่
ยาดีๆอะ
นายห้อยหนุ่มเลยนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง
อ่า
ศูนย์สามเจ็ด สี่ศูนย์หนึ่งสอง
อ่า โอเค ใครสน
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สามเจ็ด สี่ศูนย์หนึ่งสอง
โอเคค่ะ
ครับ นายห้อยใจดีนะครับ
จ้าจ้า
ใจดีลดให้หนึ่งร้อยโล
ติดต่อมา อ่า
ส่งฟรีหนึ่งร้อยโลนะ
หนึ่งร้อยโล
อืม
พ่อพันธุ์อนาคต
อนาคตใช่ไหมอ่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อืม อ่าถ้าเลี้ยงดีก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ดี
อื ม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ นะ
อ่า
มันเห่าได้ไหม <laughs> อ่ามีตัวไหนมั่ง นะ
ไม่รู้ไม่เยอะไม่รู้นะ
แม่ลูกนะโอ้แม่ลูกนี่เหรอ
อ่าสวย
อืม
โอ้
อืมลูกตะผู้ เออ
สูงร้อยสามสิบ
อ่ะบอกราคามา เดี๋ยวไปขายนู่นก็ได้
สามหมื่นเจ็ด
อ่า ตัวนี้สามเจ็ดใช่ไหม
ลูก
สูงประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเลยนะตัวเนี้ย
ร้อยสาม
โอ้แม่อ้วนท้วนนะ
ลูกตัวที่ไหนลูกสองเหรอ
ลูกสองครับเนี่ยเนี่ย
อืม
ลูกในท้องเหรอ
ลูกในรอบที่สอง
อ๋อ ลูกในท้องตัวที่สอง กี่เดือนคะเนี่ย
ประมาณท้องประมาณสามเดือน
ท้องประมาณสามเดือนนะคะอ่า
อืมซื้อสองได้สามไปลุ้นเลย
พ่อพันธุ์ไม่ต้องถามเจ๊
เออ
อืม
ตัวนี้เป็นอะไร เป็น เป็นตัวผู้นะ เป็นแม่ลูกผู้ แม่ลูกผู้แล้วก็ท้องนะคะท้องในท้องอีกประมาณสามเดือนนะคะ
ถ่ายไฟเก่งหมดตัวก็ชื่นใจได้หมด
อ่า เนี่ยค่ะ ซื้อสองได้สาม ตัวนี้
ตัวในท้องก็ไปลุ้นเอานะครับ
เออ ไปรุ่นเอาสูง
ลูกตัวเมียลูกตัวเมียในท้องครับ
อืม
ลูกตัวเมีย
ครับ
คือเราหวังไว้นะคะ
ตา อ่าครับ
เราหวังไว้
หวังไว้ว่าเป็นตัวเมียเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวผู้
อ่าเรา ใช่ เราก็ต้องมีความหวังเนาะ เออ ส่วนมากมันมีผู้แล้วมันก็เป็นเมีย
ใช่
อืม สวยนะ
ลูกสวยมาก
เออลูกก็สวยนะ อืม โอเค ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะเนี่ย
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ด ราคาต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรอง
อืม ต่อรองได้
ส่งฟรีร้อยโล
สองสี่ร้อยโล
<coughs> ส่งฟรีร้อยโลนะคะ ใครสนใจโทรมาหาพี่หนุ่มได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเบอร์โทรเราจะขึ้นไว้ให้หน้าจอค่ะ โอเคจ้า หมดแล้วเนาะ
ครับผม
จ้า โอเค ไหนคะเนี่ย
ลูกเมียเนี่ย
อ๋อ แม่ลูกตัวเมียนี่เหรอ
สองหมื่นแปดห้าร้อย
นี่เหรอ ลูกตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
ตัวเมียตัวเมีย
แม่ลูกตัวเมียเนาะ
สูงเท่าไหร่นะ สูงร้อยยี่อ่า ลูกประมาณตัวตัวที่สองเนาะ แม่ลูกตัวเมียนะครับ
สองหมื่นแปดห้าร้อยราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ
แม่สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดยี่แปดนะครับ แม่สูงประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่แปด ลูกนี่ก็เป็นลูกตัวที่สอง ลูกตัวเมีย
ฮะแม่ลูกแม่ลูกตัวเมียเหรอ
อืม
ใครสนเออเดี๋ยวตัดออกเองใครสนใจอยากได้แม่ลูกตัวเมียนะคะ ไปเลี้ยงก็ชุดนี้ก็เป็นอีกอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่อ่าราคาค่อนข้างถูกนะสองแปดห้าร้อยนี่ราคายังต่อรองได้อีกนะคะอ่าใครสนใจก็โทรมาหาพี่วานได้เลยนะคะ พี่วานเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดสองเก้า
เจ็ดสองเก้า
สี่สี่เก้าเจ็ด
สี่สี่เก้าเจ็ดนะคะ อ่า เบอร์โทรนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะอ่ะของพี่วานนี่มีส่งฟรีหรือเปล่าคะเนี่ย ส่งประมาณไหนไหม
ส่งร้อยโลได้อยู่
ส่งร้อยโลได้อยู่เนาะ
ฟรีร้อยโลนะครับ
อ่า ส่งฟรีร้อยโลนะคะ อ่าสองหมื่นแปดราคาต่อรองได้ส่งฟรีร้อยโลนะคะ ใครสนใจก็โทรมาหาพี่วานได้เลยจ้า มาดูอีกอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นแม่ลูกใช่ไหมคะ แม่ลูกนี้ อ่า เป็นแม่ลูกนี้นะ สูงประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย อ่าร้อยสามสิบได้นะ ตัวนี้ โอ้อันนี้เขาท้องป่ะคะเนี่ย ท้องแก่ ท้องแก่ใช่ไหมคะเนี่ย โอ้เจ็ดแปดเดือนเลยนะคะ สูงประมาณร้อยสามสิบเหรอคะเนี่ย
อืม
อ๋อ ประมาณร้อยสามสิบนะคะ ท้องท้องแก่แล้วนะเนี่ย ดูดิท้องหย่อนมากเลย
เอาไปก็ไปลุ้นลูกได้เลยเนี่ย
เออ ไปลุ้นลูกได้เลยนะ ตัวผู้ตัวเมียนะ อ่า
แม่ลูก
เนี่ยค่ะ ให้ดูก้นเขานะ
ลูกตัวผู้เนาะ
อ่า ให้ดู
ลูกตัวผู้
เป็นแม่ลูกตัวผู้นะคะ
ลูกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ลูกก็ข้างในท้องประมาณกี่ตัว ตัวที่เท่าไหร่ละคะเนี่ย
ประมาณสองตัวแล้วครับ
อืม ตัวที่สองเนาะ
อืม
ครับ
ตัวที่สองนะคะ เป็นแม่ลูกคู่ตัวที่สองนะคะ อ่า ซื้อไปก็ลุ้นได้เลยนะ
ครับ
เออ
เอาไปอีกไม่กี่เดือนก็ได้ลุ้นแล้วว่า
เออ ได้ลุ้นละ
จะได้ตัวแม่แม่หรือตัว
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
นะ
เท่าไหร่ละคะ
ลองไว้สามสิบห้าครับ
ร้องสามห้านะคะ ราคาร้องต่อรองได้นะคะ
ครับผม
อ่า ร้องไว้ที่สามสิบห้า
ส่งฟรีกี่โลครับ
ฮะโอ้ยไม่มีซุ้งหรอก
ส่ง
โอ้
อ่าคือ
ราคานี้ก็คือต่อรองได้ แต่เราไม่รวมส่งเนาะ
อ่าไม่ไม่ได้รวมส่ง
อืมไม่ได้รวมส่ง แต่ก็คือต่อรองได้นะคะ ไม่รวมส่งนะ ถ้าจะส่งยังไงก็คือก็ติดต่อมา ถ้าเราถ้าเขาติดต่อมาแบบว่าเออมีรถส่งให้ไหมอะไรเงี้ย เราหาให้ได้ไหมคะ หมายถึงว่าหาให้ แต่ว่าเราเออ
หารถหารถส่งหรือว่าเอาส่งตัวเองส่งก็ได้
ก็ได้ตัวเองซุ้งก็ได้
เออเออ
อ่า
นั่นแหละเขามีส่งให้เนาะอ่า
ก็คุยราคากัน
ไม่เกินอุดิตพิษณุโลกครับ
อ๋อ <laughs> ไม่เกินอุดิตพิษโลกนะคะ อันนี้ก็คือราคาที่ที่เราไปส่งให้ หมายถึงว่าคิดราคาไม่เกินอุดิตพิษโลก ไกลกว่านั้น
อืม
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไปไม่ไหวละอืม
<laughs>
ข้ามเขาไปฝั่งอีสานได้ไหมไม่ไหวเลย
โอ้ ย
<laughs> พ่อค้าบอกไม่ไหว <laughs> เอาแฟนแฟนแฟนคลับพี่ เอฟ ซี พี่เอฟ ซี พี่ส่วนมากก็มาจากอีสานนะ
ครับ
<laughs> เออ ก็น้องเขาบอกว่าส่งได้ที่อุดิตพิษโลกนะคะ แถวนี้เองนะคะ อ่า ใครสนใจชุดนี้นะคะ แม่ลูกโคมนี้นะ ซื้อสองได้สามเนาะ
ครับ
อ่า น้องเขาร้องมาที่เท่าไหร่นะสามห้า
ครับผม
อ่าสามห้าต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ ใครสนใจ
ก็ เบอร์ติดต่อได้ที่เบอร์โทร
อ่า ใครสนใจโทรมาได้เลยนะคะ
เบอร์
เบอร์โทรค่ะ
ศูนย์เก้าเก้า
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 สามเจ็ดเก้าครับ
สามเจ็ดเก้า
สาม
สองสามสามสี่
สองสามสามสี่นะคะคุณอะไรคะ
ติดติด
นายห้อยชื่ออะไรนะ
ทีครับเสียทีควายไทยครับ
อ่าน้องทีนะคะ อะไรนะ
เสียทีควายไทยครับ
เสียทีควายไทย
ว้าว
โอ้โห
<laughs>
ดูหน้าเสียทีควายไทยไหนข้างหลังมีชื่อไหม
ไม่มีครับไม่มี
อ่าอันไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมคะอันนี้เสียทีของแท้ใช่ไหมคะเนี่ยอ๋อครับผมนะคะใครสนใจโทรมาหาเสียทีควายไทยนะคะ
<laughs>
โทรมาหาน้องเขาได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเบอร์โทรเราจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ อ่า ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณเสียทีควายไทยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ กันนะคะ เป็นแม่ลูกใช่ไหมคะ
ครับเป็นลูกลูกลูกตัวผู้
แม่ลูกตัวผู้ใช่ไหมคะทำไมตัวตัวเขาอ้วนจังเลยอ่ะ อ้วนมากเลยสูงประมาณเท่าไหร่กันเนี่ย
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบโอ้ร้อยสี่สิบนะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากเลย หางก็ยาวนะ อู้ขาเขินนี่ตันหมดเลยนะคะ อ่ะอันนี้ก้นเขานะคะ ก้นเขาอ่าใครอยากดูก้นดูหางนะ อันนี้เราถ่ายให้ดูเลยนะคะอันนี้เป็นลูกเขานะแม่ลูกผู้ใช่ไหมคะอ่า แม่ลูกผู้ลูกเขาก็ประมาณปีได้ยังคะเนี่ย
ได้ครับ
ปีแล้วนะคะ ลูกได้ปีแล้วเนาะ
พี่พี่มาเก็ตเบอร์โทรเอาเอาสองเบอร์ดีกว่า
โอ้ เออ
แล้วไม่
เออลูกลูกผู้นี่คือในท้องเขามีมีอีกไหมเพราะว่าเหมือนลูกเขาโต
ครับครับครับแล้วครับ
ทับแล้ว
ครับ
แต่ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ๋อยังไม่รู้นะคะโอ้ดูครูให้ดูเอ่อลูกเขาเอ่อแม่เขาเนื้อหนังดีมากเลยอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากเลย นะคะ อ่า ตัวนี้ตัวนี้ให้เท่าไหร่คะเนี่ย
สี่หมื่นครับสี่หมื่น
สี่หมื่นพอดีเหรอ
สี่หมื่น
สี่หมื่นนะคะสี่หมื่นพร้อมลูก พร้อมลูกผู้นะคะ แล้วก็เขาก็ทับแล้ว ราคาอยู่ที่สี่หมื่นนะคะ เป็นราคาขายเลยนะคะ ราคาหน้าคอกเลยเนาะ อันนี้ไม่รวมส่ง ไม่รวม ไม่รวมอะไรทั้งนั้นเลย อ่านะคะ เป็นราคานี้เลยนะคะสี่หมื่นซื้อจบเลยนะคะ อ่า ไม่มีร้องไม่มีต่อไม่มีอะไรนะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ สนใจโทรมาหานายกสมควรได้เลยนะคะ อ่า ขอเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
แปดหกแปดแปดครับ
แปดหกแปดแปดนะคะ นายกสมควรนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ ใครสนใจแม่ลูกชุดนี้นะคะ โทรมาอ่าหานายกได้เลยนะคะเผื่อต่อรองได้นะคะ อ่าเผื่อลดได้นิดๆหน่อยๆนะคะ สนใจก็โทรมาได้เลยจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ กันนะคะ เป็นแม่ลูกตัวนี้
ร้อยสามสาม
ตัวนี้สูงประมาณแม่
หมื่นห้าร้อยครับ
แม่เขาสูงประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามสาม
อ่าร้อยสามสิบสามนะคะ ตัวนี้ อ่า อันนี้เป็นลูกเขานะคะ ลูกเขา ลูก ลูกตัวนี้เขา เขามีใบด้วยนะ
ใช่ครับ
เออ เอามาดูจ้าเอามาดู
เป็นลูก
อ่า
ลูกเจ้าเพชรเจริญ
นะ ลูก
วิไลฟาร์ม
อ๋อวิไลฟาร์มเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวเนี้ยอ่าตัว ตัวนี้นะเอานี่นะคะ
อ่า
เป็นลูกเจ้าเพชรเจริญนะคะ
วิไลฟาร์มพ่อสูงร้อยเจ็ดสิบเซน
อืม วิไลฟาร์มตัวนี้นะเป็นตัวนี้นะคะอ่าตัวนี้เป็นลูกของเพชรเจริญนะคะเป็นลูกของเพชรเจริญนะ
อืม อืม
อ่าตอนนี้เขาสูงประมาณเท่าไหร่ร้อยสิบได้ไหม
ได้
อ่าประมาณร้อยสิบนะคะ
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดแล้ว
เออ ร้อยสิบเจ็ดสิบแปดนะคะอ่าแล้วส่วนตัวแม่เขาก็กำลังท้องอยู่นะคะทับแล้วนะคะ
อ่า
ทับหลอดเนาะ
ท้องนี่ก็ท้องเจ้าห้างทองนะครับ
อ่าท้องก็คือพ่อของเขานะพ่อที่อยู่ในท้องเนาะเป็นเจ้าห้างทองนะคะ ห้างทองห้างทองก็เป็นลูกของ
เก้าเจริญกับแม่สายเพชรอุดร
ก้าวเจริญอีกทีนะคะ อ่าก็เป็นของเจ้าจะอ่าลูกหลานก้าวเจริญนะคะเป็นของวิไลฟาร์มนะคะ อ่าที่อยู่ในท้องอ่าดูขอดูข้างหลังนะคะทับเมื่อไหร่ยังไง อ่าทับเมื่อไหร่ยังไงนะคะเป็นห้างทองนะคะ
อืม วันนี้ผสมยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกหกครับ
เออ ผสม
กำหนดคลอดก็สิบหกมกราหกเจ็ด
อ่าเป็นตัวนี้นะเป็นของแม่ลูกเป็นของแม่ลูกตัวนี้นะคะเป็นลูกตัวนี้นะคะที่อยู่ในท้อง
อืม
นะคะ ตอนนี้คือซื้อสองได้สามนะคะชุดนี้ซื้อสองได้สาม อืมซื้อสองได้สามนะคะอ่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่ทูล
ไปสามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพันนะคะเป็นราคาร้องเนาะ
ครับ
อ่าราคาร้องนะคะราคาร้องทุกคน
ราคาไม่แพงหรอกครับ
ไม่แพงนะเพราะว่า <laughs> เขามีใบมีอะไรให้เรียบร้อยนะคะสามหมื่นเจ็ดพัน
อืม ว่ามีเชื้อมีสายมัน ขายสามหมื่นเจ็ดพันยังถูกอยู่ครับ
เออยังถูกยังถูกอยู่นะคะอันนี้ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ อ่าเบอร์โทรพี่ทูลค่ะ
ศูนย์เก้าครับ
ศูนย์เก้า
สามศูนย์สี่เจ็ด
สามศูนย์สี่เจ็ด
แปดสามหนึ่งเจ็ด
แปดสามหนึ่งเจ็ดนะคะพี่ไพฑูรย์นะคะพี่ทูลมีส่งฟรีป่ะคะเนี่ย
ไม่ไม่มีครับแต่ว่าคิดไอ้ราคาก็คิดตามตามสมครับครับ
ไม่มี อ่า ตามระยะทาง อ่าระยะทางตามกิโลอยู่นาอินนี่เขาคิดกิโลละเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ ยี่สิบนั่นแหละ
อ่ายี่สิบมาตรฐานเนาะ
แต่ว่า ครับ
อาจจะต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้
เออไม่ไม่เป๊ะขนาดนั้นเนาะ
อืมอืมอืมไม่เป๊ะไม่เป๊ะ
เออ ราคาไม่เป๊ะขนาดนั้นนะคะอ่าใครสนใจก็โทรมาหาแกได้เลยนะ ถูกอยู่นะชุดเนี้ย มีใบมีอะไรให้เรียบร้อยนะคะสนใจรีบโทรมาเลยจ้า
แม่ท้องประมาณกี่เดือนครับ
สามเดือนครับ
ไปดูอ่ะเราไปดูอีกอีกคู่หนึ่งของพี่ทูลนะคะ อ่าไปดูคู่นี้เลย คู่นี้เป็นแบบธรรมดาใช่ไหม
สูงสูง สูงเท่าไหร่ร้อย
อ่าประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะคะ
ลูกก็นอน
เออลูกตัวนอน โอ้ลูกตัวใหญ่แล้วนี่
ได้ลูกตัวใหญ่
ลูกตัวผู้ตัวเมียกันเนี่ย
ตัวผู้ครับตัวผู้
ตัวผู้นอน ถ้าตัวผู้นะค่อนข้างจะใหญ่เนาะ
ครับ
อืมเป็นเป็นตัวผู้ที่ค่อนข้างใหญ่น่าจะประมาณปี
แม่นี้อายุกี่ปีแล้ว
ประมาณสักไอ้ประมาณลูกสาม
ประมาณลูกสาม แล้วในท้องมีป่ะคะเนี่ย
ไม่แน่ใจครับ
หรอ อืม อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ เพราะว่า อ่า น่าจะมาจากควายจากฝูงนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าลูกเขาก็โตแล้วนะคะ ลูกโตแล้วนะคะ อ่า ราคาตัวนี้ เป็นแม่ลูกนะคะ เป็นแม่ลูก เป็นแม่ลูกผู้ อ่ะแม่ลูกผู้ อันนี้ตัวตัวลูกเขานะคะ ลูกค่อนค่อนข้างโตแล้วนะคะ ค่อนข้างโต ราคาเท่าที่เท่าไหร่คะพี่ทูล
ฮะ
ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ อ่า ใครสนใจแม่ลูกชุดนี้นะคะ ราคาสามหมื่นสองต่อรองได้ ใครสนใจก็รีบโทรมาหาพี่ทูลได้เลยค่ะ ตัวนี้ส่งฟรีให้ด้วยไหม
ก็เหมือนกันนั่นแหละครับ
อ๋อเหมือนกันก็คือไม่มีเนาะ
ไม่มี
อ่า ไม่มีไม่รวมส่งค่ะ ไม่รวมส่ง
แต่จ้างส่งได้
จ้างส่งได้
อืมแต่จ้างส่งได้ เออ แต่ไม่ไม่ไม่มีฟรีนะคะ ไม่มีฟรี อ่า สนใจก็โทรมาหาพี่ทูลได้เลยจ้า
ให้สองพันแม่มันอ่ะ
อ๋อ
สอง
อ่าเนี่ยค่ะ บรรยากาศที่นาอินนะคะ นาอินวันนี้ควายเยอะนะคะควายเยอะเออ
มาเยอะมาเยอะ
ควายเยอะ
ควายเยอะ
ถูกถูก
คึกคัก ครับ
ถูกถูก
ค้าขายขาดทุน
ใช่ ถูกที่สุดแถในแถบนี้โซนนี้นะคะ ถูกที่สุดเลย เอาวันนี้พ่อตั้มเป็นยังไงคะ ขายดีขายดีไหมคะ
ขายเกือบหมด
ขายขายไม่ดีเท่าไหร่
<laughs> อาทิตย์ที่แล้วบอกขายเกลี้ยง
ขายไปครึ่งเดียว
<laughs> อาทิตย์ที่แล้วขายเกลี้ยงนะ มีสามสิบตัวเกลี้ยง
ไม่ได้ขายครึ่งเดียว
อาทิตย์นี้ขายได้สองคู่เองนะคะ แต่ไม่เป็นไร
ครับ
ยังมันยังไม่ไอ้นี่ มันยังไม่
ถ้าใครต้องการอีกก็
มันยังช่วงเช้าอยู่
สอบถามพ่อตั้มเลยนะครับมีเบอร์โทรพ่อตั้มให้อยู่
อ่า พอโตพอตั้มให้เรียบร้อยนะคะ
เพราะว่ามีหลายตัวอยู่แต่ว่าลงลงให้แค่นี้นะ
เออ แกอยากลงแค่นี้นะคะ อ่า บรรยากาศยังคึกคักอยู่ค่ะ บรรยากาศยังคึกคักนะคะ ดูทางโน้น ไปดูทางโน้น ไปแล้วโอเคนี่ค่ะ อันนี้คือ อ่า ที่ขายไปแล้วนะคะ นี่ก็ยังเป็น อ่า
ขายไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็นี่นะ
อืม ขายไปเรื่อยๆ ยังเช้าอยู่นะคะ ยังเช้าอยู่ ตอนนี้ยังอยู่เท่าไหร่ แปดโมง เก้าโมงนะคะ นะคะ
จะลงมาให้
เออ มุมนี้ก็ อืม
ลงราคาไม่ไหวเลย
แกลงให้รีบๆลงเลย
อืม ไม่ต้องไปอะไรมากมาย
อืมราคาเป็นไงบ้างคะ
ต้องไปอะไร
ถูกใจไหมคะ ถูกนะ ถูกกว่าทุกที่นะคะ ที่หญิงน้อยไปดูมา ค่อนข้างที่จะถูกนะคะ แต่ว่าก็อย่างว่าล่ะ เป็น เป็นควายที่เกษตรกรเอาไปเลี้ยงนะคะ อ่า วันนี้เรามาอัปเดตราคาให้ทุกคนรู้นะคะว่า อ่า ราคาเป็นยังไง ขายดีไหมนะคะ ใครมาไม่ถูกนะคะ หญิงน้อยก็จะปัก อ่า ปักหมุดไว้ให้นะ ที่ใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ อ่า ถ้าเรา search ปกตินะคะ search ปกติว่าตลาดนัดโคกระบือนาอินนี่คะมันไม่ขึ้นนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ทุกคนก็ไปดูเอาที่ ไปดูเอาที่ใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปของหญิงน้อยจะมีติดไว้นะคะ ถ้าไม่มีติดก็ก็ไล่ดูนะคะ ไล่ดูอ่าบางคลิปติดแต่แต่ก็พยายามที่จะติดไว้ให้นะคะ เพราะว่าหญิงน้อยจะมาปักหมุดไว้ให้ มันมันหาค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามัน search ไม่เจอนะคะ มัน search ไม่เจอ หรือไม่งั้นถ้าหาไม่เจอมันก็จะเจอหมุดได้เลยนะคะ หญิงน้อยก็จะปักปักหมุดไว้ให้นะคะ อ่าโอเคค่ะ หรือใครที่หาไม่เจอนะคะ เมื่อเช้านี้ก็คืออ่า เอฟ ซี ก็จะโทรมานะคะ โทรมาถามว่า โทรมาหา โทรมาเพื่อที่จะมาตลาดที่นี่นะ ตลาดนัดโคกระบือนาอินนะคะว่าไปยังไงมาไม่ถูกนะคะอ่าหญิงน้อยก็จะอ่าเขาก็ไปดูเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรใน ในช่องที่ติดไว้ให้นะคะ หรืออ่าหรือยังไงหาไม่เจอนะคะ ก็โทรมาหาหญิงน้อยได้เลยนะคะอ่าที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง หก สี่ ห้า สาม นะคะ เป็นเบอร์โดยตรงของหญิงน้อยนะคะ ใครหาไม่เจอโทรมาได้เลยนะคะอ่า สำหรับวันนี้นะคะ ก็หญิงน้อยก็เอาเอาราคามาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าประมาณไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ ให้เป็นกำลังใจให้กับหญิงน้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หญิงน้อยก็ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ